สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กิจกรรมวันนี้นะคะ คืนวันที่ 17 แต่จะลงคลิปช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนะคะ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะเพื่อนๆ คืนนี้ก่อนที่จะถวายองค์ผ้าพระกฐินนะคะเพื่อนๆ เพื่อนก็จะมีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มีจุดพลุจุดหยังแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำพิธีถวายมารข้าวหรือข้าวท้องนะเพื่อนๆ ข้าวตั้งท้อง คืนนี้ก็จะมีจุดพลุแล้วก็ปล่อยโคมลอยนะคะเพื่อนๆ จุดพลุก็จะปล่อยโคมลอย เพื่อนเฮ็ดแบบนี้เป็นประจำนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เพื่อนก็จะทำแบบนี้เป็นประจำ แล้วก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นั่นแหละ เป็นบรรยากาศในวัดเลยเพื่อนๆ เพิ่นจัดกิจกรรมกันแบบนี้ค่ะนะ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ค่ะ <laughs> นี่ได้เพื่อนๆ นี่ลอยโคมนี่ นี่ก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละเพื่อนๆ บรรยากาศเพื่อนๆ
รวยๆปังๆขายของแบบหมานๆแบบหมดทุกวัน ขอขายหมดทุกวันนะคะ รวยๆเลย
ของบ่ดีไปต้มหนังเด้อ
ไปแล้ว <laughs> ให้ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เด็กกำลังน่าจะได้แล้วมั้ง น่าจะได้แล้วมั้ง ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ โอ้ งามงามงาม <laughs> นี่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 เพื่อนเพื่อน
ขึ้นเที่ยงนะมันจะมาขึ้นเที่ยงแต่ความเร็วนะ
โอ้ยรวย
ขึ้นเที่ยงที่นี่เลยบ่หวยเลยว่าปล่อยเขาห่วงได้เลยว่ะ
เพิ่นเฮ็ดลักษณะแบบนี้เพื่อนๆขอขมานะว่าง่ายๆออกพรรษาเพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย เพิ่นก็สิจุดแบบนี้ล่ะเพื่อนๆ
บ่ได้มาเป็นขี้มูกตัวกลับเมียบ้านมันเป็นหวัด
เพิ่นก็สิมาแบบนี้ล่ะเพื่อนๆ แล้วก็จุดโคม จุดโคมเล่นนี่เพื่อนก็สิปล่อยประมาณนี้เพื่อนๆนี่ บรรยากาศของมื้อนี้นะคะเพื่อนๆ แต่มื้ออื่นนี่เพิ่นก็สิ ตักบาตรเทโวก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จั่งทอดกฐินแบบนี้เพื่อนๆ เป็นออกพรรษามื้อหนึ่ง ตักบาตรเทโวมื้อหนึ่ง แล้วก็ทอดกฐินมื้อหนึ่ง เป็นสามมื้อนะคะเพื่อนๆ นี่ รอบๆ เพิ่นก็สิประมาณนี้ <laughs> พูด <laughs> นี่ ฮะ เพิ่นก็สิจุดๆ ใส่ๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงหั้นนะ ให้เอาเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เวลาหนึ่งที่ในชุมชนในหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดแนวนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ เพิ่นเฮ็ดแนวนี้นะคะ นี่ได้เพื่อนๆ เพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้ เพิ่นก็ประมาณนี้ล่ะเพื่อนๆ ที่นี่บ้านนาโป่ง <laughs> นี่นะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังย่า แบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยัง <laughs> บ้านข้อยบ่มีได้แบบนี้ย่า
บ้านเราบ่มีว่าซั่น
เออ
ว่าบูชาดอกไม้
โอ้
วันออกพรรษา
บูชาดอกไม้วันออกพรรษาได้เพื่อนๆ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดลักษณะแบบนี้หั้นนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวอิหยังประมาณนี้ล่ะเพื่อนๆ แม่ธรณีหั้นนะเพื่อนๆ บรรยากาศในวัด เพื่อนๆ นี่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ นี่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ดีนะ เพิ่นสิจุดโคม อันนี้เพิ่นก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ โอ้ สมกับเป็นวันออกพรรษาเพื่อนๆ นี่ พระอาทิตย์ทรงกลด พระจันทร์ทรงกลด งามงามเพื่อนๆ งามอีหลี งามมาก ป้า นี่ มื้อนี้เป็นวันออกพรรษา หลายๆ ที่ก็มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ในชุมชนบ้านเรือนด้วยนะคะเพื่อนๆ ป้า โอ้ งามแต่แท้เพื่อนๆ สวยงามมากๆ เลยเพื่อนๆ เออ เนาะ ดูนี่ สวยงาม สวยงาม สวย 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 เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่เพื่อนๆ นี่ เบิ่งดูนี่ รอบๆ นี่ สวยงามมากๆ เพื่อนๆ วันออกพรรษานะจ๊ะ